สวัสดีค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับว่าคนมาหลายๆก่อน
ไป
นะครับเอ่อก็มีเอ่อเอ่อมาม่ามาม่าว่าซั่น <laughs> นะครับมีม่านะครับมาสั่งมาจากเอ่อฮ่องกงนะครับก็แม่นบ้านเฮาก็ว่าอีแม่นั่นแหละเอออีแม่เยอะ
ไหนหมดไหมเนี่ยขากล้องนี่
นะครับอ่าเพิ่นมาแจกปลากระป๋องนะครับเอ่อมาจากฮ่องกงพุ่นละนะครับเอ่อช่วงนี้ครับแต่ถ้าเอ่อได้เอ่อได้ที่หนึ่งนะครับเอ่อก็จะมีรางวัลนะครับเอ่อหัวหมูไปย่างนะครับ เอ่อแจกกันวสันแจกกัน เออ <laughs> เอาเบิดเท่านั้นนะครับเอาแต่งผู้เมื่อเนี่ยผู้ใหญ่ก็ตั้งแต่ตีสี่พุละ อ่าเออนะครับก็ไปซอยเดียวนะครับผู้เลิกคืออ้อนั่นเลยซอยเดียวนะครับสันกับเอ่อเป็นมีเป็นการมีเป็นงานนะครับผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะครับทางแม่ครัวทักคุยทักไงอยู่ตั้งแต่วันที่สิบอ่าสี่สิบเจ็ดนะครับอ่าเตรียมงานอยู่นี่นะครับ สิบเจ็ดสิบแปดนะครับ อ่าตั้งแต่สิบหกก็ว่าแม่นนะครับสิบหกสิบเจ็ด นะครับอ้าวเตรียมงานสองมื้อนะครับมาอยู่นี่นะครับมื้อนี้เป็นมื้องานนะครับมื้อตุ้มมื้อโฮมนะมื้อนี้อ่าอ่ามาตุ้มโฮมนะครับพระคุณเจ้าทุกวัดนะครับมาครบเบิดแล้วบ่ นะครับนับเบิ่งวาดนี่บาทนี่ยังมีครบนะครับยังมีครบ นะครับ หลวงพ่อมีได้มานะครับติดติดทางพุละหนองแวงพุละนะครับก็เพิ่นส่งตัวแทนมานะครับสององค์นะครับวัดกุลเรือคำนะครับพระครูเนตรครับเอ่อเอ่อยาคูเพื่อละปกกับมีมุจักนะครับเพิ่นส่งตัวแทนมานะครับ ส่วนพระคุณเจ้าที่จะมาร่วม งานรับพระป่าในครั้งนี้ก็โดยประมาณสิบสององค์นะครับสิบสององค์นะครับฉะนั้นนะครับเตรียมนะครับเสิร์ฟบาตรหยาดน้ำนะครับวันนี้ถวายนะครับถวายงานพิธีนะครับถวาย พระประธานนะครับพระประธาน พระประธานปางเพื่อละมีหูจักนะครับปางเพื่อปางสมาธินะครับพระประธานนะครับแล้วก็
สำนักสงฆ์
ถวายเครื่องโต๊ะบูชานะครับถวายภัตตาหารนะครับถวายยอดพระป่านะครับพิธีการนะครับก็มีลำ
วัดป่าจำปาดง
ผมลงเน่บ่หมายผมเปิดแล้วลืม เออเอออันเดียวกันนั่นแหละ ชื่อมีได้
เวลาบางค่อยเลยค่อยส่งไปทางนี้
เออมีได้ เออ เออ เออคุ้มเจ้าของก็มีชื่อหัวหน้าคุ้มก็ได้เออเอาเออเฮิงๆจะได้เอสเท่านี้บ่ <laughs> คือเลยเออ อันอาแจ้งเออนับแล้วก็ลงยอดไว้นะครับ หรือเช็คมาแล้วบ่ เช็คมาแล้วก็แจ้งเลย เออเอ่องานนี้นะครับก็จะมีรางวัลนะครับ คุ้มเรือได้ที่หนึ่งนะครับ มีหน้ากากหมูไปย่างนะครับ กับชาวคุ้มนะครับเฮอเลยนะครับพร้อมชาวคุ้มไปม่วนไปกินเลยนะครับ หน้ากากหมูนะครับที่สองกระซองหน้ากากนะครับ หน้ากากหมูนะครับ เพื่อนะครับเพื่อจูงใจนะครับ ตุ้มโฮมสามัคคีในชาวคุ้มนะครับ ส่วนที่สามก็หนึ่งหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวหนึ่งหน้ากากนั่นละนะครับอ้าวก็เป็นกระใสนะครับ ตุ้มโฮมเดียวนะครับ เพื่อนะครับเพื่อไปตุ้มไปโฮมอีกนะครับอ้าวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามัคคีของชาวคุ้มแต่ละคุ้มนะครับมาแล้วก็มาแจ้งลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนยอดปัจจุปัจจัยนะครับ แล้วก็เตรียมนะครับที่จะแห่รอบๆศาลานะครับสามรอบนะครับ เครื่องเสียงสทสมรแก้วกันหานะครับ คอยบริการนะครับ คอยบริการนะครับ เปิดที่นี้เนี่ยโอ้ยแห่อ้อมศาลาเมื่อนี่ม่วนนะครับอ่าแห่แห่อ้อมศาลาเมื่อนะครับอ่ามีแต่แนวเมื่อเมื่อได้มือนี่นะครับ ยกเว้นแนวเดียวนะห้ามเมื่อวสันเอานะครับ ก็ซอยเดียวนะครับ พี่น้องบ้านเฮาตามกำลังศรัทธานั่นละอ่านะครับมื้อนี้ก็ กองอำนวยบาทสวรรค์ต่อยอดพระป่าสามัคคีนะครับ มีคณะกรรมการการเงินนะครับ ผู้ช่วยถนอมประนมศรีผู้ช่วยธุระ จินเทพนะครับ ท่านกรรมการบุญเจิดบุญเวิร์นนะครับ ท่านสท อ้าวผู้ใหญ่ปานก็มาแล้วนะครับ พร้อมกับแม่บ้านเพื่อนนะครับมาตัวแทนนะครับ นะ ครับ พี่น้องสฤษีนะครับ เป็นการเป็นงานมีพาดนะครับซ้อยเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ปานนะครับ วานิชนะครับ นามสกุลเพื่อนอวานิช อะ เนตรกันหานู่นพวกเราเว้าแก้วกันหาสำหรับมันเครือเดียวอ่ะนะครับ ผู้ใหญ่วานิชเนตรกันหานะครับ พร้อมกับพี่น้องบ้านสฤษีมาตุ้มมาโฮมเอาบุญนำนะครับ เอาบุญ ถวายยอดพระป่าในครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เทคอนกรีตนะครับศาลารับรองของพระครูยงนะครับ ซึ่ง กำหนดการนะครับก็จะได้ปลูกกระเบื้องอยู่นะครับค่อยเอฟค่อยทำค่อยเอาบุญลายเธอนะครับพี่น้องบ้านเฮายี่สิบคุ้มนะครับสองหมู่บ้านยี่สิบคุ้มมีธรรมดานะครับลงมาตุ้มห่วมเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ยม่วนกุ๊บนะครับนะนะครับหัวหน้าคุ้มกับพาชาวคุ้มลงมานะครับลงมา เตรียมลงทะเบียนนะครับแล้วก็ที่จะแห่รอบๆศาลา รับรองนะครับตามลำดับตามพิธีการต่างๆนะครับ คุ้มวังปู
สวัสดีเนี่ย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 
นะครับจากลุงพลป้าแตนนะครับคุ้มวังปูนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสองกับ
อะไรผู้ใหญ่สุดหล่อนะ
คุ้ม บ้านโสฤษีนะครับผู้ใหญ่วานิชนะครับเนตรกันหานะครับเบิร์ดบานได้มีแม่ชาวคุ้มนะมาตัวแทนเบิร์ดบานเลยนะนะครับมีไปมาหาสู้เดียวนะครับพี่น้องบ้านเฮางาน
ผู้ใหญ่ หมาแฝดใช่ไหม เดี๋ยว
มีงานอันใด ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่นะคะสี่นี่
เอาเอามาลงคณะกรรมการการเงิน
เราก็เอาผ้ามาไว้นี่กันนะคะแล้วก็นี่
นะครับซอยเดียวนะเวลามาละหลายนะครับลงมีทัน
มาแล้วป้ามาแล้วนี่นี่นี่
นะครับพิธีการลำดับต่างๆนะครับก็ เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงสามสิบนะครับ ที่จะดำเนินตามลำดับนะครับก็คือนะครับเปิดบาตรนะครับเปิดบาตรแล้วก็ใส่บาตรเช้าตักบาตรตอนเช้านะครับเจ็ดโมงครึ่ง
สวัสดีค่ะคุณธนาศักริน มีเสียงดังฟังชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวเราต้องดูอีกเครื่องนึงเนาะ
นะครับโดยประมาณนะครับก็เปิดใส่บาตรพร้อมเดียวนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะ ได้ถวายภัตตาหารนะครับ ลำนะครับมีมีลำลำ ลำลำถวายนะครับหรือว่าบวงสรวงกับถวายเจ้าที่เจ้าทางบวงสรวงนะครับเพื่อมันจบเพื่อมันงามนะครับ สามชุดนะครับสามชุดนะครับคุณอนุวัฒน์แจ้งมาสามชุดสนุกชมนะครับชมมี
อุ้ยเดี๋ยวนี้เครื่องนี้เสียงตลอดแล้วนะ อืม
จำปาดงหมู่ห้าหมู่หกแล้วก็มีทางพี่น้องบ้านโสฤษีนำนะครับนางลำโสฤษีแล้วก็
เสียงดังอยู่จ้า
ลุงพลป้าแตนนะครับมีสามชุดนะครับลำบวงสรวงลำถวายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะครับเอเธอมันเจริญรุ่งเรือง
พระดา เดี๋ยวนี้เสียงมีหมดแล้วนะ
มีเฮอขัดเฮอคอง
คือไลฟ์มีทุกเสียงเลย
อันเลอนะครับเอสเลยกับเฮอประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตและการงานแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภตลอดปีตลอดไปนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทางผู้ใหญ่และพร้อมกรรมการสท
จำไว้เนอะ ดูไว้มาเข้าเรา นี่นะคะ ภาพ เสียง ภาพดังเสียงชัดแล้วค่ะป้าไทยบ้านขอบคุณนะคะ
ลงมานอนนะครับลงมานอน นะครับมือนี้เลขออกว่าสันมานอนบางเทื่อได้โชคได้ลาภนะครับมิดจัดนะครับมิดจัด
ภาพชัดไหมคะ
<laughs> เพราะมีได้ฝันเผื่อนะครับเออเอาก็เล่าปั่นกันฟังนะครับช่วงนี้นะครับชาวคุ้มหัวหน้าคุ้มกำลังทยอยมานะครับรวมแล้ว
อ๋อ ดูดิชัดแจ๋วเลย
ยี่สิบสองเอ่อยี่สิบสองคุ้มก็ว่าได้นะครับเอ่อ ยี่สิบสองคุ้มคุ้มลุงพลป้าแตนนำ
เห็นว่าซูหนึ่งขึ้นไลฟ์แล้ว
นะครับอ่าแล้วก็คุ้มผู้ใหญ่วานิชนำ เจ้าที่เจ้าทาง
เอามาตั้งตรงนี้ตรงกันนะ
อ่านะครับเอ่อ
เขาจะตั้งตรงนั้นเหรอ
ครับเอ่อ
นั่นน่ะ
เอ่อ
พี่วัดมาแล้ว
หัวหน้าคุ้มนะครับรับผิดชอบแต่ละคุ้มนะครับที่ยังไม่ได้นับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้แห่รอบศาลาการประเรียนแล้วก็นับแล้วก็แจ้งลงทะเบียนก็ได้นะครับ คุ้มไหนที่นับแล้วนะครับนับแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับส่วนต่อยอดก็คือต่อยอดอ่ะสวัสดีครับป้าแตนครับสวัสดีครับผม ครับ ครับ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 อ่ามาแล้วนะครับอันนี้คุ้มลุงพลป้าแตนนะครับอ่าหนึ่งต้นนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยแจ้งยอดก็ได้นะครับ โอ้ลงลงตัวเลขเลย สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับเอ่อลุงพลป้าแตนนะครับอันนี้ก็ทำเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับคาดว่าต่อไปก็คงจะเป็นหมู่สิบนะครับวางแผนไว้แล้วนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนนะครับพร้อม
ย่า ย่า ข้าวอ่ะ
ยูทูบทุกช่องนะครับที่ตุ้มโฮมแล้วก็
ข้าวในหม้อที่ ยกมาทั้งหม้อ
มา ทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้แต่ละสายนะครับแต่ละคุ้มนะครับที่สิบสองคุณ ป่า นะครับอ่าอ่าเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้นะครับตั้งไว้นะครับรอตามลำดับนะครับส่วนพี่น้องบ้านเฮานะครับที่มาจากหันเสากระดานทางหลังครัวเด้อทางทางโรงเต็นท์นี่ละ
ย่าแน่ใจแล้วยกมา
นะครับครัวชั่วคราว
เออก็ยกมาใส่นั่นละ
นะครับมาเอา อาหารภัตตาหารมาตุ้มมาโฮมเดียวนะครับทางแม่ครัวก็ซ้อยเดียว
เขาบอกยกมา ยกหม้อข้าว ย่าบอก
นะครับเสิร์ฟพาเลี้ยงไว้นะครับตามล่างเพื่อ
เออใส่ถุงก็ใส่รถคุณอนุวัฒน์
นะครับอาหารการกินนะครับเอ่อ
ใช่มีหม้อข้าวอยู่ในตะกร้าอีก
เออใช่เขาเอายกมาเหมือนกันขึ้นรถ
อิ่มนำสำราญนะครับมีอื่นเพื่ออยากได้เมื่อนี้เป็นมื้อบุญนะครับมื้อสั่นวันดีนะครับอิ่มตั้งแต่นกหนูปูปีก
ในตะกร้า เอา
หมูมากาไก่เวลาอิ่มขึ้นไปเบิดนะครับอิ่มนำสำราญ
ของใครเนี่ย
ในการอานิสงส์แห่งบุญนะครับอานิสงส์แห่งบุญนะครับที่เราได้เอ็ดมื้อนี้
จะเอามาก็กระเซอน้ำเด่นนั่นละ
นะครับกุละอิ่มฮอดคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เพิ่น ละสังขารไปเฮากับอุทิศส่วนกุศลไปนะครับบรรพบุรุษนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับร้อยหกสิบสี่ไร่นะครับหมู่บ้านนี้นะครับอยู่หลายชีวิตหลายร้อย อดีตนะครับที่ผ่านมาก็อยู่ในภาษาสาธารณประโยชน์นี่ละนะครับลงอยู่ในพื้นที่นะครับฟัง ร่างกายอยู่ในนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เอ็ดบุญนะครับบุญภาษาอุทิศส่วนกุศลเพื่อนำนะครับสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงหายตายจากไปนะครับอุทิศส่วนกุศลเพื่อเปิดนะครับนกหนูปูปีกอิ่มหนำสำราญนะครับพี่น้องบ้านเฮาก็อยู่ดีกินดีนะครับแก้วคาดโชคลาภตลอดปีตลอดไปนะครับอ้าวมาแล้วก็จังหันเสาแล้วแล้วก็นั่งนะครับอีโพอีเบะนะครับหามองนั่งได้นะครับหามองนั่งได้นะครับเตรียมนะครับ เอ่อเกิดศาลาเนี่ยเนี่ยก็เกิดเป็นครับเป็นแคบนะครับพี่น้องตุ้มโฮม อ่าอ่านะครับนั่งไปนะครับเก้าอี้นะครับเก้าอี้ก็นั่งไปได้นะครับล้นศาลานั่งไปตามห้องตามเงานะครับอ่าอ่าอ่าก็เรียนเชิญนะครับมาแล้วก็ตุ้มโฮมนะครับตรงนี้ก็เป็นเอ่อเอ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะมาค่ะมาร่วมทำบุญวันนี้มาทอดถวาย
เอ่อสืบวัฒนธรรม นะครับผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคีกันนะคะ
นะครับวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับที่ดำรงสืบสานมา
เดี๋ยวเราไปติดต้นกันกันก่อนนะคะ
สองพันกว่าปีก็ว่าได้นะครับผ้าป่าพิธีผ้าป่าทอดถวายผ้าป่านะครับของชาวพุทธเฮาก็ได้สืบเจตนารมณ์
มีเสียงไหมเนาะนะคะ
นะครับตั้งแต่ บรรพบุรุษพุละนะครับพาเอ็ดพาธรรมมานะครับมื้อนี้นะครับก็ทางกรรมการบาทสวรรค์กองอำนวยนะครับต่อยอดนะครับก็ต่อไปนะครับ แจ้งต้นก็แจ้งไปนะครับ นะครับเราเพื่อที่จะได้รวบรวมยอดนะครับอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็แจ้งล่าสุดเลยนะครับ ส่วนที่มาแล้วนะครับจับจองหามองนั่งเด้อนะครับตามห้องตามเงาก็ได้เก้าอี้ก็เอามาหลายอยู่นะครับ ผู้ใหญ่เมาสงสัยเมื่ออาบน้ำนะครับประกาศแล้วแล้วก็เมื่ออาบน้ำแต่งตัววีผมเปยอยู่จะน้อยก็ลงมาหรอมั้งนะครับอ่า
ตอนนี้ป้าเดินทางมาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะทำการติดต้นการของเราเนาะนะคุ้ม
นะครับ เก่ง เอาเสื้อเสื้อเป็นบาสวรรค์นี่แหละของอำนวยการบาท
คุ้มของเราก็เป็นอีกหนึ่งคุ้มเนาะนะที่อยู่ในหมู่บ้านจำปาดงนะครับผม
บาสวรรค์เขาจะลงชื่อครับ อนุโมทนาสาธุกับครูเก่ง นะครับต่อยอดนะครับพระป่าสามัคคีนะครับส่วนชาวคุ้มกับมาตามหากนะครับ ส่วน คุณครูเก่งนะครับก็ทำบุญนะครับกับพี่น้องบ้านเฮานะครับโอ้ต้นครูวันคืองามแน่นอน ครับอ่ะนะครับเพื่อเอ็นอะไรกับซอยเดียวนะครับคุณครูแจ็คนะครับอ่าอันนี้ผมโรงเรียนบ่นี่หรือ โอ้ผมโรงเรียนอีกต่างหากรวมแล้วยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามได้โรงเรียนก็เป็นคุ้มคือเดียวได้คือเดียวกับคุ้มลุงพลป้าแตนนี่แหละ <laughs> เอาเป็นชุมชนเดียวกันนะครับมื้อนี้ปลื้มปิตินะครับแห่งบุญแห่งอานิสงส์ได้มื้อนี้นะครับมาตุ้มมาโฮมเดียวนะครับมาเอาบุญนำพระครูยงได้มื้อนี้เพิ่นน่ะเพิ่นเอสศาลาพาเอสพาธรรมเจริญรุ่งเรืองไปนะครับแจ้งนะครับสัมภเวสีเจ้าที่นะครับลาย อดีตนะครับที่มาอยู่ในภาษาสาธารณประโยชน์นี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ไร่บ่ได้นะตั้งแต่ตั้งบ้านโบละเอออันนี้ก็อีกเป็นบ้านหนึ่งเด้อันนี้ก็เอามื้อนี้ก็สิได้อุทิศส่วนกุศลไปเฮอเบิร์ดนะครับมื้อนี้พี่น้องบ้านเฮามาตุ้มโฮมเดียวนะดีเจอหลายนะครับทางโรงเรียนจำปาดงนะครับเพิ่นกับเอ็ดต้นลงมาสมทบนะครับนำทีมนะครับผู้บริหารนะครับ คุณผอ.นะครับอุภาสวรรค์วรรณทองพร้อมกับคณะครูโรงเรียนบ้านจำปาดงเฮานะครับนำลงมาน้อยหลายสำเร็จกับขออนุโมทนาสาธุนำนะครับกับโรงเรียนจำปาดงของเรานะครับขออนุโมทนาสาธุ นะครับถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูปไว้เนี่ย
เออ เอาโต๊ะไม่แน่ได้บ่โต๊ะโต๊ะที่เหลืออยู่ ผมไหมยังบ่โต๊ะ ผมมาเสิร์ฟต้นนะเสิร์ฟต้น นะ สวัสดี เก้าอี้ออนั่งเด้อเก้าอี้เด้อเก้าอี้รับไม่ออกนะเก้าอี้หลายอยู่ เอาเก้าอี้ไว้สองร้อยเหลือ เหลือ อ่าแขก
เออนั่งก่อน
แห่แห่ออม
เอาเอานมไป
ออม
รอรอ ครับส่วนพิธีการตามลำดับนะครับก็จะได้ มอบนะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับที่เป็นผู้ดำเนินการพิธีต่างๆนะครับส่วนผมก็ขายยาท้านะครับขายยาท้านะครับฉะนั้นนะครับก็แจ้งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบก่อนนะครับท่านสทนะครับหัวหน้าผมมาเลยเป็นตัวแทนเขามอบเพื่อนะครับท่านสทสมพงษ์นะครับลงมาตุ้มโฮมนะครับชาวคุ้มนะครับลงทะเบียน แล้วก็ตั้งโฮมเดียวสะก่อนรอแห่นะครับรอบๆศาลานะครับสามรอบนะครับแล้วก็อ่ะอ่ะถ่ายรูป ถ่ายที่ถ่ายกับใครแจ้ง ฮะ แล้วครูบอกนับบาทก่อนนะ ยังไม่ครบครับยังไม่ครบอ่ะยังพูดตึงเนี่ย ถึงมาแล้ววะ เออบาทเดี๋ยวเอามาแล้ววะ นับบาทยังไม่ครบนะ สิบสองสิบสองลูก สิบสองลูก ได้เก้า ได้เก้าได้เก้า บาทเบิร์ดระบบบาท สิบสองนะครับยังมาไม่ครบนะนะครับบาทมาครบแล้วค่อยเปิด เปิดเสิร์ฟนะครับกับคุณเรื่องคำเด้
เดี๋ยวนั่งนอนนี่บอก
ยังสององค์นะครับ
ว่าสิมานั่งน้ำไปละบ่
นะนะครับมาแล้วครับนี่เป็นเถอะครับเบิ่งเวลาอยู่นะครับเบิ่งเวลาอยู่นะครับงานเยอะนะมีแม่น้อยนะนะครับอาจจะเลทไปเนี่ยนะครับไม่ตรงกับเวลาที่กำหนดการเท่าไหร่นะครับก็มีเลทบ้างนะครับ ชาวคุ้มนะครับก็นำเอาอาหารมานะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็หัวหน้าคุ้มก็ประจุปัจจัยมานะครับส่วนหมู่บ้านนะครับก็ ทำกับข้าวมานะครับทำกับข้าวมางบประมาณ หมู่ห้าหมู่หกนะครับ สี่พัน บาทนะครับพร้อมผลไม้นะครับมาถวายนะครับพร้อมกับชาวคุ้มหมู่ห้าหมู่หกของเรานะครับพร้อมกับชาวคุ้มนะครับลุงพลป้าแตนนะครับผู้ใหญ่วานิชนะครับชาวคุ้มมีแม่ชาวคุ้มเบิร์ดบานนะครับสอฤาษีมาตัวแทนเบิร์ดบานเลยนะครับนำปัจจุปัจจัยมาถวาย สองพัน บาทนะครับพี่น้องสอฤาษีหมู่แปดเฮานะครับ ครับก็ลงทะเบียนแล้วก็ตั้งไว้นะครับตั้งไว้โฮมนะครับรอที่จะ
เด้อ
แห่รอบๆศาลานะครับ
ต้น ต้นมาแจ้งกองอำนวยการก่อนเด้อ แจ้งกองอำนวยการก่อนค่อยไปตั้งไปแห่อ้อมศาลา เอ่อแห่อ้อมศาลาได้
ตอนนี้เรากำลังติดต้นกันกันนะคะตี โอ้ภาพชัดเสียงชัดและค่ะป้าสายบ้านขอบคุณนะคะ
เอ่อ หมู่ห้า สิบเอ็ดขุมหมู่หก
ภาพดีค่ะ
เก้าขุม
ขอบคุณค่ะ
ผมนนน้ำทิพย์ก่อนโอ้ผมนนน้ำทิพย์
แล้วก็ หมู่หกมา
ผมลองแล้วลองนารีวัน
หมู่หกเป็น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
หมู่หกเป็นสิบ